ยี่สิบห้าบาทก็ซื้อ
ไข่เยอะมาก
ใครเป็นคน
น้องปอยรู้ไหมว่าเขาได้มาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าเขาเลี้ยงที่ไหน เขาเลี้ยงเอง
เหรอ
เขาเลี้ยงในบ้านย่าค่อยไปเห็นแล้ว
อ๋อ เขาเลี้ยงเองเลยจิ้งหรีดนะฮะ
ใครใครเอามาขาย
เด็กน้อยเขา
น้องปาม
ปาล์มแม่เลี้ยง
โอ้ยมันหมดแล้วบ่นี่
แซ่บรู้
หมดแล้ว
ปาล์มอะไรวะ
ถ้าถ้าอยากได้ก็สั่งเขา
ยังไม่หมดแล้วบ้านใหม่ก็สั่งเขาเลย
อยากได้เดี๋ยวนี้ก็ได้เนี่ย
ตัวใหญ่เนี่ย
เองสองท่อค่อยไปเห็นแล้ว
อยากได้เดี๋ยวนี้ก็ได้อยู่
สามท้อ
เอาอยู่บ่เศร้าบาทนะ
ท้อปูนวงกลมนะ
ซื้ออยู่สิเลย
น้ำพอหันได้ซื้อไว้อยู่
เอามา
ซื้อไว้ยี่สิบแต่ขายซาว
ซาวก็ขายซาวก็ซื้อสันดอก
เอาว่าไงสิ
ถุงละ
นี่
พ่อเปา
ยี่สิบขายซาว ซาวซาวก็ซื้อ
ถุงละยี่สิบแต่ขายเก้าบาท
จกเอามาจกเอามา
เอาออกมาเก้าบาท
ขายต่อเลยใช่ไหม ขายต่อแล้ว
แบ่งแบ่งมา
จากยี่สิบขายซาวแล้วนะคะเอาเลยจ้า
เอาเอาเลย
ได้กำไรเยอะมากเลยเพราะว่ายี่สิบขาย
ยี่สิบขายซาว
ค่าน้ำมันน่ะมาแต่ใส่
ซาว
อาม่านะแม่
ค่าน้ำมันมาแต่เฮือน
เออ พี่เป็นเพอเหรอคะน้ำมันนะเราน่ะกินจิบ
ยี่สิบขายซาว
โอ้
เอาวันนี้นะ
อันนี้นะ
เลยนะครับผม
ให้ให้แม่ผู้ใหญ่
พ่อค้าตัวจริงนะเนี่ยเนี่ย
อ่า
เออซื้อ
ขาย
ซื้อ
ยี่สิบขายซาวนะคะ
ขายยังไงให้ให้ได้ให้ได้กำไรดูเอา
อืม ซื้อมายี่สิบแล้วได้ซาวเนี่ย
ได้ซาวเอาเอาเลย
โอเคได้กำไรเยอะมาก ขอบคุณค่ะนี่นะ
โอ้โห
ค่าจับเดี๋ยวนะนี่
อืมท่านเปา
หืม
แนะนำวิธีการกินหน่อย
เอา
จับมาก็
ยาย
ปอนใส่ปาก
ฮะ
เบิ้งค่อยนี่เขาแสดงวิธีการกินเถอะเบิ้ง
ก็แล้ว
ไม่ครับปิดปีกมันบอ
ไม่ไม่
บอ
นี่นี่
ไม่ไม่ได้ปิดเด้อคอยเสือ
โอ้โห
มันปีกมาให้แซ่บ
วิธีการกินนะกินแล้วนี่ยาย
มัน อื้อหือ
ไม่ต้องปิดหรอกป้าเลิงเอาเข้าไปเลย
อุ้ย
ถ้า
อ่ะวิธีการกิน
เอาเข้าไปเลย
เปลือกเลยบอก
วิธีการกินของพ่อเปานะคะ
นี่ ถ้าคุณไม่
อ่ะแล้วแล้วมันปีกมันไม่ไปปักลำไส้บอ
ไม่ไม่ไม่บทอย่างละเอียด
โอ้โห
มันก็หลบหลบปีกมันน่ะ
โอ้ลำไส้บดอย่าง
เอาเอาลอง
ว่า
ละเอียด
ดูนี่
ถ้ากินไม่ประหยัดก็กินทีละหลายหลายตัว
โอ้ โอ
ตะขานี่ต้องเอาออกก่อนนะ
้ มันบอกพ่อเปา
แต่ถ้าประหยัดก็สี่ห้าตัวก็ไปป่นแล้ว
โอ้ย
โอ้
มันก็รวยแล้วแล้วว่าปนแมงจิ้งหรีด
ย
นี่นะย่าหนิงหน้ามีออร่ามากเลยนะ
โอนแม่
รัศมีคนรวยนะนี่นะครับ
เนาะโอ้ยรวยอะไรเนาะเพิ่งได้ทุน
อิหยัง ถึง
อ่ายินดี
คืน
เวลายัง
ด้วยนะยินดีกับ
หลายงวดแล้ว
คะ
FC ทุกท่านด้วยเนาะที่
ที่ไม่ได้
รอแม่รอวัน
มีโชคนะครับผม
ยายโจ
นะบรรยากาศตอนนี้นะที่กกอกคึกคืนอบอุ่นมากนะครับนะ
พ่อเปาบอกว่าไม่เอาปีกออก เราก็ไม่เอาออก
ใหญ่เลยชอบมากเลย
นะครับปกติอยู่กันวันละสามสี่คนนะฮะวันนี้มากันอยู่
ไม่ได้เพราะเปามันก้างต้องเอาออก
ยี่สิบขายซาวนะคะ
ตอนนี้ยี่สิบกว่าคนนะครับ
ยี่สิบนะคะ
อืม
มา
ยี่สิบขายซาว
กำไรรอดพื้นเลยบอกพ่อเปา
เราซื้อยี่สิบแต่ขายให้แม่ผู้ใหญ่ซาวนะคะ
หืม ยุ
กำไรรอดพื้นเลย
ได้กำไรมากมาย
เอาค่าน้ำมันมาแต่บ้าน
แมน
อันนี้ไข่มันบ่
อืม
ไข่มัน
อบอุ่นมากเลยนะฮะวันนี้นะครับผม
อืม อืมเขาก็ทำอร่อยอยู่
นี่ค่ะไข่ไข่จิ้งหรีดค่ะ ไม่ได้ไม่
ขอบคุณคุณมณีวันนะครับผม
มาหมดหรือยัง
อืม
มาริโอปากน้ำโพสวัสดีครับนะน้องมาริโอนะฮะอ่ะสวัสดีคุณแม่พี่เสือก็มานะฮะสวัสดีคุณ
ยังค่ะ
อืม
วิรุธนะครับผมคุณจวนนะฮะ
ยังไม่ใช่เหรอ
ขอบคุณครับผมคุณ
ก่อนที่จะรำนะคะ
หืม
อ่า
ครบ
สนุกสนานเฮฮากันนะคะ
สโนน้อยนะฮะสวัสดีครับผมคุณอาอิโรมนะฮะขอบคุณคุณซับ
จำ
เคี้ยวกันดูก่อน
มณีนะฮะคุณชนัญญา คุณจันยานะคุณจันยานะคุณนัชนันนะครับผม
ไม่รู้อ่ะ FC ทางไหนเนาะ
ค่ะ FC ทางไหนเนาะ
โอ้เพื่อนเมื่อก่อน
อืมแป๊บนึง
อืม
เอาเอา
กินได้ประมาณห้าตัวนะฮะกินมากกว่านั้น
อืมใช่
กัน
คันคอ
นะ
บ่อนนี้เนาะ
เพราะว่าอันขนาด
เขาได้กฎหมาย
เราต้อง
เห็นบอกกฎหมายใหม่น่ะ
กฎมือแล้วนะ
อืม
ถ่ายเซลฟี่ติดก็ยังผิดเลยนะคะ
เออเราต้องถ่ายแต่พวกเรา
อืม
อ่ารอรับนางรำนะฮะ
กันไว้
ตอนนี้นางรำครบ
นะ
ถ่าย
หรือยัง
เมื่อพอเป่าไปฟ้องจะ
เซลฟี่
เขาขึ้นใหม่แล้ว
ไหม
เนี่ย
เด้อ
เราขออนุญาตถ่ายเลยนะคะ
พ่อเป้าค่ะอนุญาตก่อนนะคะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ
อืม
กินแล้ว
ช้า
อะไร
ว่า
เกินไปแล้ว
ถ่ายพอแห้งแล้ว
ใหญ่นะคะ
สาย
เรียบร้อยแล้วนะ
น้องแพม
สายเกินไปแล้ว
น้องแพม
กินแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมบ่
ได้
แปลว่าเขา
นางรำครบหรือ
รายงานทันที
เตรียมอะไรไหมเนี่ยแม่ออฟ
มันออกใหม่อะ
กดรายงานทันที
พ่อเปา
รอดแล้วไม่ใหญ่
หืม
โอ้ยสายเกินไปแล้วเหรอพ่อเปาใช่ถ่ายมานี่นะมันปีแล้วนะพ่อเปาเนาะ
โอ้เนาะรายงานแล้วเรา ขออนุญาต ไม่
ใช่ไม่ทันแล้ว
ถูกต้องเลยพ่อเปา
พอแล้วมันคันคอแน่แน่
ฮันฮัน
จะล้วง
อืม
ฮัน
นั่น
อืม
ไอไอยิ่งไอ
ฮัน
กินมันแล้วยังไอนะฮะน่ะ
ยิ่งกิน ยิ่งไอยิ่งกินอืม
เมื่อไอ้กลางแม่งแล้ว
เอ้าปลาลองกับก้างละบัดนี้เอ้า
บอกแล้วอย่ากินเยอะ
เอ้าเอ้าก้างแมงแล้วผู้ใดสิเป็นโทษก้างแมงนี่
ไม่ให้ยาหนิงเป็นดอกเพราะว่าอยาก
ท่านเป่า
บ่อย่า
เดี๋ยว
ท่านเป่า
ให้ไว้เป็นโทษเลย
ซื้อให้แล้วยังมาให้เป็นโทษก็ไม่ไหวแล้ว
เห็นไหม นั่งกินอยู่คนเดียวกินมะม่วงคนเดียวให้ไม่ออฟถ่ายก็
กลางแม่งบอก
ยังมีคนดูให้อยู่
โอ้
อืมมันคนดูให้
FC ใจดีเลยเนาะ
เออ
แมน
เสือไปเสือไปซื้อข้าวมาสิบกระสอบนะให้พ่อหนึ่งหุงแล้วก็ตายอยู่ได้นะ
อืม เสือ ก็ได้ยินเสือบอกว่าจะซื้อข้าวให้พ่อสิบกระสอบนึ่งแล้วก็ถ่ายคลิป
โอ้โห
ถ่ายคลิปพ่อปลานึ่งข้าวเนาะ
อะไร
อืม
อะไรขายอะไร อ้าว FC พันกว่าคนอาจจะขายอะไรรีบรีบขายรีบขาย
ท่านเป่า
รอ รออะไรอันรออะไรแพม
นะ
มาค่ะมาเบิ้งเฮ้ย
ฮะ แพม
ถ่ายอันนี้ไว้กันเด้อคือว่าไม่ได้ถ่ายก็คือ
ถ่ายอีหยังจ๊ะ
ค่อยจะตีลังกานอนตีลังกาโอ้ยบึ้งว่ะ
ก็ ถ่าย ถ่ายรูปวัชระ
ถ่ายเลยจ้ะ
อ๋อ
หืม
กลุ่มแม่บ้านนะฮะ
เดี๋ยวให้ FC FC นั้นถ่ายรูปซะก่อน
อ๋อแล้วเหรอเขาเนาะ
ให้ FC ถ่ายภาพก่อน
ยังไม่ทันได้เอฟโฟเอฟเฟกต์เลยละเดี๋ยวให้เขาเอฟโฟกซะก่อน
ครับ
หมดไปแล้วถุงนึงใช่ไหม
ครับ
ของใครเหรอถุงนั้นน่ะ
ทำตามออเดอร์ไม่มีของค้าง
หาพอได้มีเห็นมีหัน หาตู้บ่หรือหาอีหยัง
ตูตู
อืม
พ่อยาที่เอามาเดี๋ยวตู้นี่ ตู้เบลอ
อืม
แม่ดา
ทานเอง
แม่ดา
ครับ
แม่ดาเอ้ยเอาอันอันแนวปิดปากให้พี่ละหน่อย แม่ดาก็ได้ห่อหนึ่งนะ
สี่ชิ้นห้าสิบบาทชุดละสี่ชิ้นห้าสิบบาทนะฮะ
ได้อะไรห่อหนึ่งสองห่อนี่
ผ้า
หึ
ผ้า
หมูล้วน
ห้าบ่
ผ้ายัง
หมูผสมหนัง
ปะปิปะ
ผ้าปิดปาก
ครับมีกรุบๆหน่อย อ่า นะฮะ
ได้ไหม
คิดว่าแม่ยังอยู่วังเยี่ยมนะคะเนี่ย
โอ้ไม่ไปกลับ
ดูดู
ได้ข่าวได้ข่าวว่า เอาเอาไผ่ไปมีคนเซ็นเหรอ เห็นในคลิปโอ้แม่ใหญ่บอกว่า โอ้ยมีคนขอเซ็นไผ่ว่าสัน
คิดมาแล้ว
แล้วแม่ผู้ใหญ่อาหาว่าเจ้าได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
อ๋อ สรุปแล้วได้แล้วใช่ไหมจ๊ะ
ได้แล้วจ้า
อ๋อ
กี่ห้อง
หนึ่งห้องค่ะแม่
อืม
อ้าวไม่ได้รวมกันกับนั่นบ่
ไม่ได้รวมได้คนละอันได้ห้องละ
อืม เป็นห้องละบอกอ๋อไม่ไม่ใช่เป็นหลังเนาะแม่
ไม่ใช่
โอ
เดี๋ยวจะ
เจ้า
้
หาใหม่อีกอยู่
จะไปมืออื่นบ่
เขาจะไปอีกวันไหน
ก็จะให้เจ้าพาไอ้นั่นไปหาหมอกับไอ้รถ หาหมอบักบุรอดนะ แต่ตอนนี้ไปไม่ได้
เป็นอย่าง
เอาไปเอ่อบำบัดบักบุญรอด
ไปตรวจสุขภาพ ไปบำบัดลุมโลดเอาสีแดงก็เอาโลด
พูดได้ครับ
นี่พ่อเปากินอย่างมันนะคะ ตอนนี้
ยุงเยอะเถอะเด้อ
พ่อเปาไม่คิดอยากจะเลี้ยงมั่งบ่
ไม่มีเวลาดูแลมัน
บ่ เดี๋ยวมามันจิกุจีดหมดเนาะ
อืม
มันโอ้ยถ้าเขาเลี้ยงนะเหลือเนาะเขาเปิดไฟซื้อบ่เลี้ยงหัวอาหารบ่เนาะ
หัวอาหาร
อันนี้น่ะ
หัวอาหาร
บ่
หัวอาหาร
โอ้
โอ้ยุงเยอะแท้
ยุ่งหลายจะได้เฮ้ย
ที่เรากินนี่ก็กินหัวอาหารด้วยนะ
มันน่ะพูจับไม่ใหญ่แล้วพูในแขนน่ะ
ครบบดนะนะ
น่ะ เห็นไหม
ดูด
ตอนนี้นะ
ยุงเยอะมาก
เดินทางมานะครับ กราบปู่ด้วยนะครับผม
ขายกันทุกคน
ก็ให้การสนับสนุนนะถือว่าเป็นอ่าอีก
พ่ออย่าลืมกระเป๋าแม่ด้วยเด้อ
อ่าช่องทางหนึ่งที่ชาวบ้านได้มีรายได้นะครับผมเนาะนะฮะ
เริ่มมาบอกเลย
แล้วก็ไม่ได้ลำแล้วไปลำเลย ไม่ได้ลำ
เพิ่มมีเพิ่ม
ต่อไป ต่อไป
จักแล้ว
ต่อไปไม่ได้ลำเพิ่นไปพุ่นเด้
ไปไป
เออ
นำตอนนี้เหรอ
ไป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 อ่ะมาดูกันรำนะฮะมารับชมรำนะครับสิบ
นี่ถึงแปดแล้ว
สิบสองนางรำพร้อมแล้ว
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ
อ่ะนางรำลุก
ขอบคุณค่ะที่เข้ามาเบิ่งท่านเปาค่ะ ขอบคุณนะคะ เข้าไปดูดูคลิปย้อนหลังให้คุณยายด้วยนะคะ
กินแมงเนอะ